สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมา เปลี่ยนดินในกระถางของต้นโป้ยเซียนนะคะ หลังจากที่ปล่อยทิ้งร้างนะคะ ฝนตกก็ปล่อยไว้กลางแจ้งเลยนะคะ ทั้งแดดทั้งฝน ดินแน่นต้นเหลืองหมดเลยนะคะ นี่ค่ะใบแทบจะไม่มีเลยนะคะ นี่ค่ะ จากแปดกระถางเหลืออยู่สี่กระถางนะคะ ต้นนี้ก็เป็นอันว่า แข็งแรงมากๆนะคะ ดอกใหญ่ด้วยนะคะ บ้านไร่วังพยอมนี่ปลูกเยอะมากๆนะคะ แต่ก็ถึงปีก็จะย่อยลงย่อยลงนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ดูแลนะคะ บางครั้งก็ดินแน่นเกินไปน้ำขังในกระถางบ้าง หรือว่า น้ำขัง แล้วก็ชื้น รากเน่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนดินกันนะคะ ไปดูกันค่ะ เราก็จะมาลื้อ โอ้โห ต้นนี้ราก สมบูรณ์นะคะ อันนี้ก็คือ รากเขาอยู่บนพื้นทรายนะคะ ตั้งไว้บนพื้นทราย รากออกดีจังเลย นี่ โอ้ดินแน่น ดินแน่นมากๆอย่า เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวมาเปลี่ยนใส่กระถางแปดนิ้วกัน จากหกนิ้วนะคะ ก็มาเปลี่ยนตอนนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ วัวหายและล้อมคอกนะคะ อุ้ย เดี๋ยว วัวหายและล้อมคอก แล้วก็ ดินออกสักนิดนึง รากเขาก็ สมบูรณ์ดีนะคะ ถ้าใครจะใส่ <coughs> ปุ๋ยออสโมโคสก็ได้นะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมไม่ได้ใส่นะคะ เพราะตอนนี้ บอกได้เลยนะคะว่า ปุ๋ยแพงมากๆนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ ก็ใส่ ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกลดด้วย น้ำ ฮอร์โมนไข่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนใหม่มาเป็นกระถางแปดนิ้วนะคะ ก็จะได้ดอกสีสวยๆแบบนี้นะคะ ต้นนี้ก็กระถางนี้ก็รากเต็มเหมือนกันนะคะ นี่ รากยาวเต็มเลยนะคะ ตัดได้ไหมเนี่ย แล้วก็ <coughs> รากเต็ม ก็จริงนะคะ แต่ดินแข็งแข็ง ดินแข็งดินแห้งแห้งด้วยนะคะ แต่โคนไม่เน่า โอ้ยนี่มันรากอะไรกันแน่ นี่มันรากต้นนี้นี่ นี่ค่ะ ไปรากของ โห นี่มีเท่านี้เอง รากไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นรากของ ต้น อะไรนะ ต้นต้อยติ่งนะคะ รากเขาเหมือนจะเน่าๆด้วยนะคะ ผอมผอมรากบางๆ เดี๋ยวเอาลงไว้แล้วเดี๋ยวใช้ น้ำปูนใสหรือว่าจะใช้ เชื้อ ไตรเดอโคมามาลดก็ได้นะคะ ไตรโคเดอร์มา ก็เป็น จุลินทรีย์อีกชนิดหนึ่งที่ กินเชื้อรา ที่ไม่ดีนะคะ เขาก็เป็นเชื้อราเหมือนกันแต่เป็นเชื้อราที่ดี นี่ค่ะ ก็รอลุ้นกันนะคะว่าเขาจะ เจริญเติบโตได้ดีหรือเปล่านะคะ <coughs> วันนี้เสียงไม่ค่อยดีนะคะ อากาศไม่ดี ด้วยอีกอย่างหนึ่ง ต้นต้อยติ่งกระเด็นเม็ดกระเด็นเข้ามาขึ้นเยอะไปหมด นี่ โหรากเขาเป็นแบบนี้ ไม่น่าละถึงไม่ค่อยจะเจริญเติบโต เมื่อก่อนของบ้านพยอมมีเยอะมาก ยิ่งอยู่ที่อ่างทองนู่น ยิ่งเยอะใหญ่เลยนะคะ เมื่อก่อนนี้ปลูกเป็นร้อยกระถางนะคะ ต้นใหญ่สูง แค่คอเลยนะคะ แล้วก็ ดอกดกดอกใหญ่มาก สีแดงสด พอมาอยู่ที่นี่ ที่นู่นก็ไม่มีคนค่อยจะดูแล ไม่ค่อยเขาไม่ค่อยรักต้นไม้กัน ก็ ต้นไม้ก็ล้มหายตายจากไปเยอะก็เลยขนกลับมานี่นะคะ ขนกลับมานี่ก็อ้าว ดูแลไม่ทั่วถึงงานเยอะจัด นี่ เราก็ใส่บำรุงใหม่นะคะขอให้โตขอให้เจริญงอกงามนะคะ ให้มีดอกสวยๆให้ดูให้ชมกันนะคะนี่ค่ะ ได้เพิ่มมาอีกต้นนะคะอยู่ในกระถางของโป้ยเซียน น่าจะเป็นต้นของส้มจี๊ดนะ เพราะว่าโดยมากส่วนมากถ้าเพาะก็คือส้มจี๊ดหรือไม่ก็มะนาว แต่ไม่น่าจะใช่มะนาวนะคะเพราะใบบางกว่า เดี๋ยวเราก็ มาเปลี่ยน กระถาง ตอนนี้แม่ไร่พยอมก็ เปลี่ยนดินกระถางใหม่ของโป้ยเซียนนะคะเป็นโป้ยเซียนดอกใหญ่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะก็ได้แถม ไม่รู้ว่าเป็นมะนาวหรือเป็นส้มจี๊ดแต่บ้านไร่พยอมใจคิดว่าเป็นส้มจี๊ดนะคะเพราะใบจะอ่อนกว่าบางกว่ามะนาวนะคะก็อยู่ในกระถางโป้ยเซียนนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ